เคี้ยวเขียว Green Catering นะก็จะเป็นบริการจัดเลี้ยงที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยเรานำเสนอบรรจุภัณฑ์ที่เป็นย่อยสลายได้ใช้ซ้ำได้ คราวนี้พอโควิดมางานจัดเลี้ยงเป็นศูนย์เราก็เลยมีธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งชื่อว่า Triple S เป็นร้านค้า Delivery เราก็ยังนำเอาความคิดเดิมในเรื่องของการลดการใช้ Single Use Plastic เอาเข้ามาใช้ในการ Delivery เพราะว่าเรารู้สึกว่า Delivery เนี่ยบางครั้งก่อให้เกิดขยะ ทั้งกล่องช้อนส้อมนู่นนี่นั่น ซึ่งเป็นพลาสติกเยอะ เดิมทีที่เราทำเคี้ยวเขียวนะครับ จุดเริ่มต้นคือการส่งเสริมวัตถุดิบจากเกษตรอินทรีย์ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราเติบโตจริงๆเนี่ยคือตัวบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม คือกาบหมาก ใบตอง กาบกล้วย เยื่อไผ่ แต่ถ้าเป็นไปได้เราแนะนำให้ใช้ภาชนะที่ใช้ซ้ำได้ อย่างตอนนี้ที่เรานำเสนอคือจะเป็นกล่องข้าวสแตนเลส เพราะสุดท้ายสิ่งเหล่านี้มันจะไม่เป็นขยะ ผู้ประกอบการต่างๆ ก็หันมาสนใจเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นทำให้เราเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ โควิดตอนนั้นเนี่ยงานจัดเลี้ยงเป็นศูนย์ เราเริ่มรู้สึกว่าเราน่าจะต้องหาอะไรทำเราดูก่อนว่าเรามีอะไร เราทำอะไรได้ แล้วลองลงมือทำนั่นแหละ อย่างแรกที่เรามีเลยก็คือมีวัตถุดิบดีๆจากเพื่อน อย่างเช่นผักสลัด ตอนนั้นเราก็ชอบกินแซนด์วิชสปาเกตตี้เราก็เลยเอา2อย่างนี้มารวมกัน มันก็เลยทำให้เราเกิดธุรกิจอีกตัวหนึ่งชื่อว่า Triple S เป็นร้านค้า Delivery ปรากฏว่าผลตอบรับมันก็ค่อนข้างดี หลังจากนั้นพอเราโควิดเริ่มซาลูกค้าจัดเลี้ยงเริ่มมาเหมือนเดิมทำให้ทั้งสองอย่างก็เลยต้องเติบโตควบคู่กันมา ต้องบอกว่าโควิดเนี่ยเป็นจังหวะที่ทำให้เคี้ยวเขียวเองเนี่ยได้ขยายศักยภาพของเราทั้งในด้านของกำลังคนในด้านของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทำให้เรารู้สึกว่าเราทำอะไรได้มากกว่าที่เราเคยทำอย่าง Triple S ตอนนี้เราก็สามารถที่จะบริการได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลย โดยที่เมื่อมีจัดเลี้ยงเราก็มีอีกทีมนึงที่สามารถออกไปจัดเลี้ยงได้ Triple S ก็ย่อมาจากแซนด์วิชสลัด แล้วก็สปาเกตตี้ครับผม เป็นเมนูแรกที่เริ่มขาย แล้วก็มันมาจากแนวคิดที่ว่าส่งเสริมวัตถุดิบจากเกษตรอินทรีย์ อย่างเช่นผักจาก Vegetable สวนผักดาดฟ้าที่เซ็นเตอร์วัน แล้วก็ข้าวของเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ต่างๆ รวมไปจนถึงเมนูน่าสนใจอย่างเช่นพับย่างจากแป้งข้าวอินทรีย์ ซึ่งตรงนี้พอเรามานำเสนอใน Triple S เนี่ยลูกค้า Triple S ก็ให้การตอบรับที่ดีมากในส่วนของบรรจุภัณฑ์เนี่ยครับใช้เป็นบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแต่เหมาะสมกับแต่ละเมนูด้วย ก็จะมีทั้งกล่องกระดาษกล่องเยื่อไผ่แล้วก็ถุงกระดาษ ให้สะดวกทั้งกับผู้รับด้วยผู้ส่งด้วย แล้วก็ทุกอย่างเหมาะสมเข้ากันครับผม มันเป็นความสุขที่เวลาเราทำงานเสร็จ หรือว่าเราส่งของให้ลูกค้าลูกค้ามีคอมเมนต์หรือรีวิวอะฮะว่าขอบคุณมากค่ะอร่อยมากเลย อาหารดูแล้วรู้เลยถึงความตั้งใจอะไรเงี้ยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความสุขในแต่ละวัน แล้วก็เป็นความสุขที่เราส่งต่อได้โดยที่ทุกคนมีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อมไปร่วมกัน